เอาไว้นะคะ
นิทานมดขยันหมั่นเรียนรู้เสียงผ้าเด็กชายวชิรวุฒิชมพู เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม มดขยันหมั่นเรียนรู้ภาพเป็นศาสนีติงกิรดิต
ผมไม่ได้หนี
ไมเคิลภาคเป็นปิงพระเตชินศศิพัฒนธดา
แต่ในเมื่อคุณคิดว่าผมเลวมาก
มากกว่าฮูโทโมย่าภาคเป็นชิชนองยามา
ผมก็ไม่รู้อยู่ไปเพื่ออะไร
นี่คุณหมายความว่ายังไง
25 กุมภาพันธ์ เสียงภาคภัทรพลแซดเจ้าอยู่หมู่10ข่าวคือพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปียบ
เราแยกกันอยู่สักพัก
ไมเคิลคิ้วเศร้ายิ้มเศร้าหน้าตาคล้ายๆพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปียบเหมือนราฟิกิมังกี้เวียเกาอยู่หมู่10นี่พูดง่ายอย่าแพ้แค่อีสีน้ำเงินเข้มอซ้ำโกดเหมือนกับชินจังชิซิกิ เรามาอยู่ห้องแล้วไอซ์ขนุนทำร้ายอดพี่เขาทำร้ายเยอะสองทำแบบนี้สิกับยี่สองเดี๋ยวนี้คีนิวราการพรหมเทพนี่พี่รานี่ผ่อนค่าเดี๋ยวนี้คีนิวราการพรหมเทพ มาแล้วมดขยันเป็นไอตัน ไลล่าเวฟโป๊บบีเอ็ม
ได้ยินฉันไหม
แบทแบสมารูเป็นไอตัน
ฉันบอก ไงล่ะ ฉันเคยเสียผัวให้อีบ้าไปคนหนึ่งแล้ว
นิทานหุ่นมดขยัน ตอน
ฉันอุตส่าห์
สัตว์ประหลาดจากอวกาศ
จดทะเบียนกับคุณ ฉันไม่ยอมให้ใครแย่งคุณไปเด็ดขาด
ในที่สุดคุณก็พูดคำนี้ออกมา ผมขอถามคุณสักคำ
วันนี้ มดขยัน
คุณเคยรักผมบ้างไหมครับ
ชวนน้องๆไปผจญภัยกัน
ดูไว้แตงตา แกจะได้ตาย
พบกับสัตว์ประหลาด
ว่าผัวของแกผัวของฉันนี่
ที่มาจากต่างดาวกัน
คุณพิสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้รักแกเลยเขาหมดทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของ
ป๊บไข่เจียวป๊บไข่ไก่ซิ้วปลาไม่ต้องละมอนเป็นเดลต้าอาซอมาตีไข่ไข่เจียวฟูฟูทอดและล่าไข่ดาวมาทอด
นิทานเรื่องสัตว์ประหลาดจากอวกาศ เวลาค่ำคืนที่งดงาม เด็กๆเคยแหงนหน้ามองดวงดาวที่กระพริบระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไหมคะ
ฮ่า ก็เรื่องเจ้าสอนกับชนะพาและสลาดาน้ำสิ ที่ติภากับสุพิชยาและสลาดาน้ำ
หากสังเกต ก็จะเห็นว่า
ไมเคิล
ดวงดาวที่กระพริบเรียงรายในยามค่ำคืน
เสียงเท่าฮูโทโมย่า เก่งมากจ้า
บางหมู่ดาวก็เหมือนกับหวีตัวใหญ่
โมย่าคิ้วโค้งตารีดำควานอกคอต่อไม่มีร่างยิ้มเบียบ
ก็เหมือนกับคันไถ
ฉันเองอยากรู้
และบ้านก็เหมือนกับแมงป่องที่ดู
วันนี้เล่านิทาน เรื่อง
แล้ว
สัตว์ประหลาดจากอวกาศ
นิทานเรื่องสัตว์ประหลาดจากอวกาศ
ที่บ้านเป็นณัฐพงษ์แซ่จ๋าว19อิบอลี่อยู่หมู่10 7เป็นฮัสออน
เวลาค่ำคืนที่งดงาม
เย่ไปยิงลำธาร
เด็กๆเคยแหงนหน้ามองดวงดาวที่กระพริบระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไหมคะ
ไมเคิลเล่านิทานให้แมวฟัง นี่พี่พลอยนี่วิว
นิทานเรื่องสัตว์ประหลาดจากอวกาศ
นิทานเรื่อง สัตว์ประหลาดจากอวกาศ
เวลาค่ำคืนที่งดงามเด็กๆเคยแหงนหน้ามองดวงดาวที่กระพริบระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไหมคะ
เวลาค่ำคืนที่งดงาม เด็กๆเคยแหงนหน้ามองดวงดาวที่กระพริบระยิบระยับเต็มท้องฟ้าไงคะ
หากสังเกตก็จะเห็นว่า
หากสังเกตก็จะเห็นว่า
ดวงดาวที่กระพริบเรียงรายในยามค่ำคืน
ดวงดาวที่กระพริบเรียงรายในยามค่ำคืน
บางหมู่ดาวก็เหมือนกับหวีตัวใหญ่
บางหมู่ดาวก็เหมือนกับหวีตัวใหญ่
บางหมู่ดาวก็เหมือนกับคันไถ
บางหมู่ดาวก็เหมือนกับคันไถ
และบ้านก็เหมือนกับแมงป่องที่ดูแล้วก็เพลิดเพลิน
และบ้างก็เหมือนกับแมงป่องที่ดูแล้วก็เพลิดเพลิน ดวงดาวสวยจังส่องแสงประกายระยิบระยับ
ดูสิ
ดูสิปอปอ
หมู่ดาวกลุ่มนั้นน่ะ
หมู่ดาวกลุ่มนั้นน่ะ
มองไปมองมา
มองไปมองมา
ดูคล้ายหัวใจเลยนะ
ดูคล้ายหัวใจเลยนะ
ไหนไหน
ไหนไหน
โอ้
เออเออ
ยจริงด้วย
เออ
อุ๊ย
จริงด้วย
อุ๊ย ดีนี่ดูนั่นสิ
เอ้ย
ไหน
นี่ดูนั่นสิ
ดวงดาวนั่นน่ะ
ไหน
มีแสงสวยสวย
ดวงดาวนั้นนะ มีแสงสวยสวย
สวยเหมือนหน้าดีนี่เลย
เหมือนหน้าดีนี่เลย
โอ๊ย พูดอะไรก็ไม่รู้เขินจัง
อุ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ เขินอายจัง
อุ๊ย ดูนั่นสิปอปอ
อุ้ย ดูนั่นสิปอปอ
ดาวตก มีคนเคยบอกว่าถ้าเห็นดาวตกให้รีบอธิษฐานพรที่ขอจะเป็นจริง
ดาวตกมีคนเคยบอกว่าถ้าเห็นดาวตกให้รีบอธิษฐาน พรที่ขอจะเป็นจริง
อุ๊ยนั่นไง
อุ้ยนั่นไง
ดาวตกอีกดวงแล้ว
ไหน
ดาวตกอีกดวงแล้วนายรีบอธิษฐานเร็ว
รีบอธิษฐานเร็วดีนี่ อืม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 โอ
ดีนี่กับป้อปอ
ดีนี่อธิษฐานอะไรเหรอ
คำอธิษฐานดวงดาว
แหมเขินจังเลย
รู้สึกเขินอายจัง
ดีนี่บอกมาเถอะนะ
ดีนี่อธิษฐานให้ดีนี่เป็นเด็กน่ารักมีคนรักคนชอบเลิศเลิศ
รู้สึกเขินจัง ลาร่าเป็นเด็กน่ารักมากเหมือนกับเป็นวิวลีลาวดีซะเติน อันนี้โดดีซะจ๋า โป๊กกันแล้วไม่น่ารักเลย นี่บีเอ็มนี่เวฟ
ดูสิปอปอ
ดูสิปอปอ
หมู่ดาวกลุ่มนั้นน่ะ
หมู่ดาวกลุ่มนั้นน่ะ
มองไปมองมา
มองไปมองมา
ดูคล้ายหัวใจเลยนะ
ดูคล้ายหัวใจ นะ
ไหนไหนโอ้
ก็ดูสิ
ยจริงด้วย
หมู่ดาว
อุ๊ย อุ๊ยดีนี่ดูนั่นสิ
ดวงดาวส่องแสงประกายระยิบ
ไหน
ดวงดาวนั่นน่ะมีแสงสวย
ระยับ ลาลาตีฉีกกระดาษใส่โป๊บลาลาโยนเสื้อผ้าใส่โป๊บ
แกกับผัวของฉันนี่มันคนเดียวกัน
คุณพิสุทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้รักแกเลยเขาเหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของแก
ดูสิปอปอหมู่ดาวกลุ่มนั้นน่ะมอง
ลาลาร้องไห้เป็นนางมันร้ายเหมือนกับรัฐภูมิซาลี
ฉันไม่เคยรักคุณเลย
ฉันไม่เคยรักคุณนาย
ฉันไม่เคยรัก
ลาลาตีฉีกกระดาษใส่โป๊บลาลาโยนเสื้อผ้าใส่โป๊บ
ในชีวิตของแกก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละ พี่สุเนี่ยเขาไม่ได้รักแกเลยเขาเหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของแกก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละ
จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ลาล่าลาล่าร้องไห้เป็นนางมันร้ายเหมือนกับรัฐภูมิซาลี ฉันไม่เคยรักคุณนาย
ฉันไม่เคยรักคุณเลย
บีเจไข่เจียวบีเจไข่ไก่ซีปลาไม่ต้องละเมอเป็นดาต้า อาซามาตีไข่ไข่เจียวฟูฟูทอดเบบี้บ๊อบ
ถ้าคุณไม่รักแล้วคุณมาแต่งงานกับผมทำไม
ก็เหมือนที่คุณหวังผลประโยชน์จากฉันไง
ไข่ดาวมาทอด ริฟ
ฉันก็หวังใช้คุณเพื่อแก้ไขความผิดพลาดเก่าๆของ
มาม่าใส่ลูกชิ้นปลาเป็นอาตัน
คุณพิสูจน์
ไลล่าตีฉีกกระดาษใส่โป๊บ
คุณพิสูจน์
ไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่โป๊บ
ไปค่ะ
โธ่ก็บอกแล้วคุณแม่ก็จะช่วย
นวล
นวล
เอาของไปทิ้งให้หมด
เอาของทิ้งมาให้หมด
ในเมื่อเขาอยากไปอยู่กับคนอื่น
และเมื่ออยากอยู่กับปลายคนอื่นก็ปล่อยเข้าไป
ก็ปล่อยเขาไป
ไลล่าตีฉีกกระดาษใส่โป๊บไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่โป๊บไลล่าอารมณ์เสียเหมือนเวฟ
ได้ยินฉันไหม
สอนกับชนภาและสไลเดอร์น้ำ
ฉันบอกว่าไม่ให้คุณไปไงล่ะ ฉันเคยเสียผัวให้อีเพิ่งไปคนหนึ่งแล้ว ฉันอุตส่าห์ลงทุนจดทะเบียนกับคุณ
มีชีวิตภาพที่บ้านเป็นนันพลสจ๋า
ฉันไม่ยอมให้ใครแย่งคุณไปเด็ดขาด พวกนายมีน้ำใจจริงๆ
19วอลหมู่10 7 พัสออน
พวกเราไม่รู้จะตอบแทนพวกนายยังไงดี
เยี่ยเยื้องฮาน
โอ้โธ่
กัดยี่ห้าน้ำ
ไม่ต้องคิดมาก
ผม
ใครต้องการความช่วยเหลือ
ไม่ต้องคิดมากใครต้องการความช่วยเหลือ
เราโปโป้
คุณเคยรัก
ไดโน่บิลลี่
เรา โป๊บน้องแต่อินดี้
ดีนี่
และเราแพรว่า
สี่สหายเต็มใจช่วยอยู่แล้ว
แกจะตาย ผัวของแก
ก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่ได้รักแกเลยเขาเหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของแก
ขอบคุณในความมีน้ำใจ ขอบคุณในความเอื้อเฟื้อ
ฉันไม่เคยรักคุณเลย
ขอบคุณที่ท่าน ช่วยเหลือพวกเราในเรือพระคุณ เพื่อนก็เราคือเพื่อน เพื่อนยอมช่วยเพื่อนเสมอ
ก็เหมือนที่คุณหวังผลประโยชน์จากฉันไง ฉันก็หวังใช้คุณเพื่อสร้างความผิดพลาดเก่าๆของฉัน
อารีแบ่งปัน เอื้อเฟื้ออาสาช่วยเหลือยามเพื่อนต้องการ
ไม่ได้อยากรู้เหมือนกัน ถ้าฉันจดทะเบียนกับคุณแล้วจะเอาผัวคนนั้นไว้อยู่ไหม
ขอบคุณในความมีน้ำใจ ขอบคุณในความเอื้อเฟื้อ ขอบคุณที่ท่านช่วยเหลือพวกเราในเรื่องพระคุ
จะใช้ชีวิตอยู่ของคุณไปเพื่ออะไร
ณ เพื่อนก็เราคือเพื่อน เพื่อนเราช่วยเพื่อนเสมอ อารีแบ่งปัน เอื้อเฟื้ออาสาช่วยเหลือยามเพื่อนต้องการ มีชีวิตภาพที่มี เรามีมอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันด้วยความเต็มใจ มีชีวิตภาพที่มี เรามีมอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันอาศัยทุกทางดิสอนใช้นิชาภาษายากอาเทียบแบบกับพระและสลาดน้ำ ที่บ้านเป็นนั่งโฮสจ๋ามันขึ้นกลายเป็นโมย่า มันเหมือนพี่พลอยนี่วุ้นอาคีน้ำเงินเข้ม
คุณพิสูจน์
มีชีวิตภาพที่มี เรามี มอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันด้วยความเต็มใจ มีชีวิตภาพที่มี เรามีมอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันอาศัยทุกขา มีชีวิตภาพที่มี เรามีมอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันด้วยความเต็มใจ มีชีวิตภาพที่มี เรามีมอบให้กัน น้ำใจไมตรีแบ่งปัน ช่วยเหลือกันอาศัยทุกขาด ช่วยเหลือกันอาศัยทุกขาดช่วยเหลือกันอาศัยทุกขาด
ยังมีอยู่จริงใช่ไหมความรักที่ไม่ลอง
<laughs> แม่
ยังมีอยู่จริง
ซึ้งใจจริงๆ
ที่เป็น
ไปพวกเราไปช่วยซ่อมแซมยานกันเถอะ
มังกรรู้สึกซาบซึ้งจัง
ไปเล
ไปละ
ย ไปด้วย
มังกรรู้สึกซาบซึ้งจัง แม่รู้สึกซึ้งใจจริงๆ
ด้วยมิตรภาพที่ดีที่สี่สหายมีให้กับต่างดาว
ไมเคิลซึ้งมากทำแบบนี้เหมือนพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปีย
พวกเขาช่วยกันซ่อมแซมยานอย่างขยันขันแข็ง
รู้สึกซาบซึ้งจัง สอนชัยกับชนะภาและสลาดน้ำ
ไม่นาน ยานอวกาศก็เสร็จ
เวทมนต์แม่มด
และวันที่ต่างดาวต้องเดินทางกลับก็มา
แม่มดเป็นพี่ดิว
ยังไม่หวังจะพบใครอีกสักคน
มดขยันมันเรียนรู้เป็นตั้น
ถ้าเป็นเธอ
ไมเคิลเป็นพี่พลอย
ในวันนี้ช่วยทำ
ดูวิกอเลสนาหนู
ให้ฉันรู้ที ว่าเธอ
มดขยันมันเรียนรู้
มีความรักที่เที่ยงแท้
เวทมนต์แม่มด
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักนาน
ความวุ่นวายจากแม่มด
เท่าไร
มาเรียนรู้
วิชโรแมนส์
ตอน เวทมนต์แม่มด
เวทมนต์แม่มด เมื่อแม่มดกระปุกที่ถูกขังอยู่ในกระปุกเล็กๆถูกปลดปล่อยออกมาโดยบังเอิญ
เด็กๆเคยรู้สึกหงุดหงิดขี้โมโห
นั่นเรียกว่าดอกไม้บานของชาวบ้านกลายเป็นความวุ่นวายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลย
โดยไม่รู้สาเหตุไหมคะ หรือบางที เล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆ ก็เกิดทะเลาะกันขึ้นมา
เธอ บอกกับฉัน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะ
หรือว่าเป่าแม่หมีไม่น่ารักมีพวงเพชร
เรามาชมละครเรื่องนี้กันดีกว่า
ฉี่รถที่นอนเดี๋ยวมิมี่สเตฟาเนียนิวิวาไง
อาจจะพบต้นเหตุของอาการเหล่านี้ก็ได้ เพราะตอนนี้ที่ดาวฟิวเจอร์แพลเน็ต
หักเหลี่ยมอำมหิตผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกัน
ก็กำลังเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาด
ที่แรกดาวน์โหลดเลย
บรรยากาศอึมครึม ผู้คนรู้สึกหงุดหงิด
ไม่อยากพลาดแล้วก็อย่าลืมกด subscribe
กระปุกแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย
เอาไว้นะคะ
ต่อไปนี้พวกเราต้องจดจำคาถาถอนคำสาปไว้ให้ดีๆเลย
ใช่ใช่และที่สำคัญจะต้องปฏิบัติให้ได้ด้วยนะครับแม่มดกระปุกจะได้ไม่มีพลังไปร่ายเวทมนต์ใส่ใครอีกอ่ะ
นิเวียนิเวฟ
ไม่ได้นะ
เราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
ในเมื่อคุณคิดว่าผมรู้
ฉันรักเธอ
ผมไม่รู้อยู่ไปเพื่ออะไร
นี่คุณหมายความว่ายังไงอะ
เราแยกกันอยู่สักพัก
เพื่อนกันรักกันรักกัน แบ่งปันมีน้ำใจให้กัน ช่วยเหลือสามัคคีกัน เธอรักฉันฉันก็รักเธอ มีขนมเราเอามาแบ่ง มีหนังเล่นเรามาเล่นด้วยกัน มีน้ำใจ มอบให้แบ่งกันเพื่อกันและกันอาศัยทุกคน เพื่อนกันรักกันรักกัน แบ่งปันมีน้ำใจให้กัน ช่วยเหลือสามัคคีกัน เธอรักฉันฉันก็รักเธอ
ผมขอถามคุณสักคำ
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบางถ้ำโรงเรียนสิรินุสาวิทยาดูนิทานมดขยันเรื่องเวทมนต์แม่มดไม่เคยเหมือนกับพี่พลอยอยู่นี่ไง
ฉันนี่มันตัวเดียวกัน คุณพี่สุเขาไม่ได้รักแกเลยเขาเหมือนผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิต
มีปัญหาพูดจากันดีๆ สามัคคีไม่ทะเลาะกัน มีน้ำใจ มอบให้กันกันเพื่อกันรักกัน อาศัยพึ่งพา เพื่อนกันรักกันรักกัน แบ่งปันมีน้ำใจให้กัน
ก็เหมือนที่คุณหวังผลประโยชน์
ช่วยเหลือสามัคคีกัน
แก้ไขความผิดพลาด
เธอรักฉันฉันก็รักเธอ
อยากรู้เหมือนกัน ถ้าฉันจดทะเบียนกับคุณแล้วคุณจะเอาผัวคนอื่นไปอยู่ไหม
ขอบคุณมากที่บอกความจริงกับผมนะ ในเมื่อคุณไม่รักผมแล้ว
มีปัญหาพูดจากันดีๆ สามัคคีไม่ทะเลาะกัน มีน้ำใจ มอบให้แก่กันเพื่อกันและกันอาศัยพึ่งพา เพื่อนกันรักกันรักกัน แบ่งปันมีน้ำใจให้กัน ช่วยเหลือสามัคคีกัน เธอรักฉันฉันก็รักเธอ ช่วยเหลือสามัคคีกัน เธอรักฉันฉันก็รักเธอ
ถ้าคุณกล้าออกไป คุณไม่ต้องกลับมาเลย
เอาล่ะ
เอาล่ะ
ได้เวลาเปิดงานวันดอกไม้บานสักที
ได้เวลาเปิดงานดอกไม้บานสักที
เย้
เย้
ว่าแต่
ว่าแต่
จะเอากระปุกของแม่มดเนี่ยไปทิ้งที่ไหนดีล่ะ
จะเอากระปุกของแม่มดเนี่ยไปทิ้งที่ไหนดีล่ะ
โอ้
โอ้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 ไดโนระวังกระปุกหล่น
โห รับได้พอดี
สองกลัวแล้วจ้ากลัวแล้ว
เฮ้ย
ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
ป้าพวกเราไปทานผลไม้อร่อยๆที่บ้านนีนี่กันดีกว่า
ทำไมขายไม่ออกแล้วจ๊ะและล่ะแพรว่าไม่กินผัก แพรไม่กินผักแพรไม่กินน้ำแพรจะกินไก่ทอดและล่ะ sister finger sister finger where are you ไม่ออกอะไลล่าเบเวฟปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเหมือนกับวูดดี้บอลซอมเบเวฟมาสื่อรักขนาดเป็นเมทินี
คนเรามีอารมณ์ชั่ววูบกันได้นะคะ
I am music man
คุณพิสุทธิ์ใจเย็นๆก่อนนะคะ
สตาร์เลียเป็นยูรินฉันสงบ
คนที่มีอารมณ์ชั่ววูบคือพี่สาวคุณ
นิเบียนิเวฟ
ไม่ใช่ผม
I am a music man. I come from far away, and I can play. What can you play? I play the piano, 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 piano. I am a music man. I come from far away, and I can play. What can you play? I play the guitar. Boom dee boom dee boom dee boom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  dee boom dee boom boom dee boom dee boom.
จริงใช่ไหมคนรักที่
I am a music man. I come from far away, and I can play. What can you play? I play the piano, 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 piano. I am a music man. I come from far away, and I can play. What can you play? I play the guitar. Boom dee boom dee boom dee boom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  dee boom dee boom boom dee boom dee boom. อันนี้ใครคนนี้ชื่อและนี่พี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสไง อันนี้พิงกี้นี่ยูรินถูกต้อง
ถ้าเป็นเธอ
Musical Trip นิเบียนิเวฟ
ว่าเธอ
I see my nose, they are in here. She music, I find us. Let's go on a trip with all the notes. It's a music day for all. For us, eight notes, they are my friends. Was it easy when we begin? But we can be harmony now. Together we are sing now. D Our dreams, they were hidden in the music. Little songs that we are singing today, practice of the one we all share. สาวน้อยเบนเทนและต้องระวังเหล่าร้ายที่มาขัดขวางการเดินทางด้วย
ไว้เอาไว้นะคะ
I see my nose, they are in here. Sheet music, all in five lines. Let's go on until we all the notes. It's a music day for all. Five notes, eight notes, they are my friends. Was it easy when we began? But we can be in harmony now. Together we are sing on. Did you know our dreams? They were hidden in the music. Little songs that we are singing today, practice of the one we all share. มาสเตอร์เป็นพี่เอ็ม ได้ไปอุ่มอีมานาบิดาคุณนักเก้าอยู่หมู่10บาบาแบล็กชิป5ธนทัศน์19บอลลี่อยู่หมู่10แกน้อยสีดำเป็นพี่กี้ Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master, one for my dame, and one for the little boy who lives in the lane. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full.
ผัวของแกกับผัวของฉันนี่มันคนเดียวกัน
Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master, one for my dame, and one for the little boy who lives in the lane. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. มาสเตอร์เป็นพี่เอ็มได้เป็นอุ๋ยอิมบอเป็นธนทัศน์แกะน้อยสีดำอันนี้พี่กี้อยู่หมู่เก้าไง ไมเคิล
อยากรู้
เอาเดี๋ยวชื่อเรื่องแล้ว Saturday Night เป็นพี่พลอย
จะเอาผัวคนหนึ่งไว้อยู่ไหม
น่ารักกว่าราฟิกิมังกี้นี่พัทรพลอยู่หมู่10พี่พลอยพัทรพลเหรอ
ขอบคุณมาก
เพื่อนของเรานั้นเขาเป็นเด็กดีวันนี้สกรีนดิสอินฟอสกรีนอนุญาตกรุงเทพแวเก้าอยู่หมู่10คนนี้สานีว่าไงอย่าบ้าคีน้ำงานเข้ม เขาเหมือนกับไมเคิลกำทำท่ามือดาราไมเคิลน่ารักกว่าพี่พลอยพัทรพลอยู่หมู่10 Everybody ลอง Saturday Night ดอนย่างหมีภูมักมอส Everybody นี่พี่กี้เออละลายมากเหมือนชินจังมาสิสิพี่กี้สอนกับช่างพาและสลัดด้านน้ำ
ใช่ อย่าพูดอะไร
นิสุกินิรัตภูมิ Everybody loves Saturday night. Everybody loves Saturday night. Everybody, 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 everybody loves Saturday night. All the children love Saturday night. All the children love Saturday night. And the mommies and the daddies and the grandmas and the grandpas, everybody loves Saturday night. กระต่ายทำเอวเหมือนเธอเดินอยู่หอหัวป้อมนี่โตโต้วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย เดี๋ยวโดนเด็กผู้ชายตี All the animals love Saturday night. All the animals love Saturday night. Everybody, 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 everybody loves Saturday night.
นวลเอาของไปทิ้งให้หมด ในเมื่อเขาอยากไปอยู่กับคนอื่น ก็ปล่อยเขาไป
นี่สุกิในรัฐภูมิปอกาลาทแบบนี้มาฟอกัสกับข้าวหอมมาเบียกับเวสเปียก สนุกมาก ฉันชอบโปกาลาล่านี่เบียนี่เวส